ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าหน่อมันน่าจะโล่งไปแล้วนะ แต่เจ้าคุณพ่อน่ะสิ ก็ยังไปหาเซาะหน่อไปหักเอากิ่งหน่อมาฮอน แล้วก็จะเอามานึ่งกินกับน้ำพริกอีก เจ้าคุณพ่อว่าหน่อหลวงไม่มีแล้วมีแต่หน่อกิ่งกินไปก่อนนะย่างเข้ามาใน kitchen หรือว่าห้องครัวมาปะใส่ไหนึ่ง เปิดมานึกว่านึ่งไก่ที่ไหนได้กลายเป็นนึ่งหน่อฤดูกาลของหน่อไร่ก็ได้โล่งแล้ว แต่ก็ยังเหลือหน่อกิ่งอยู่ อันนี้ก็หน่อไร่นั่นแหละ แต่เป็นกิ่งของหน่อไร่ เจ้าคุณพ่อบอกว่าสมัยเป็นละอ่อนกินหน่อไร่กิ่งนึ่ง การที่จะกินให้อร่อย เราก็ต้องหาผ้ามาคลุมและหาอะไรหนักๆมาหนิง หรือว่ามาเต่งไว้ให้มันแป๊บๆเพื่อให้หน่อนึ่งของเราหยัดน้ำและก็นุ่มนวลเวลาเคี้ยว ก่อนอื่นก็นำปลาลอตเตอรี่ หรือว่าปลาสลากกินแบ่งรัฐบาลของเรามาแอนไฟให้หอมให้สุกให้กรอบก่อน วันนี้เราจะทำตำน้ำพริกปลาลอตเตอรี่แล้วกัน ปลาลอตเตอรี่ หรือว่าปลาสลากกินแบ่งรัฐบาลจะซุกซุมมากในทางภาคเหนือของประเทศอังกฤษ ก่อนอื่นก็ตำกระเทียมกับเกียร์กับชูรสให้เหลียกก่อนนำปลาลอตเตอรี่ที่เราจี่หอมๆและสุกกรอบๆไว้แล้วลงไปในครกตำให้เหลียกเลยครับตำปลาลอตเตอรี่ของเราจนเป็นเพลงของวง Big Ass เลยครับ นั่นก็คือฝุ่น เมียตำจนเหลียกเป็นฝุ่นเป็นผงแล้ว เราจะนำมาเกยใส่ครกใหญ่ ถ้าเราฝืนตำในครกเล็ก มันจะฟะจะฟุ้งจะทำให้ไม่จับพริกจับเกียร์หรือว่ามันจะไม่ค่อยกันนะครับลืบเปียกพริกหนุ่มจีของเราเสร็จแล้วก็จุ่นลงไปในครกแล้วก็ทำการตำนะครับตำศูนย์จนทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันตำให้เหลียกตำให้เหลว เราจะไม่ปรุงรสใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะตอนแรกเราใส่เกียร์กับผงชูรสไปแล้ว หลังจากนั้นก็อุ่ยผักป้อมผักหอมตำศูนย์ให้เข้ากันอีกทีนึง เมื่อมั่นใจแล้วว่าทุกอย่างศูนย์เป็นเนื้อเดียวกันแล้ว จิ้มดูแล้วจับพริกจับเกียร์แล้วเราก็ควัดใส่ถ้วย ห้างกัวข้าวเตรียมตัวรับประทานอาหารได้เลยครับ มาใจดูหน่อนึ่งของเราที่เราเอาเขียงเหน่งไว้ตั้งแต่แรก มันก็จะดูเปิบๆหน่อยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าคุณพ่อถึงทำวิธีนี้ Welcome Sticky Rice มาจ้ำได้เลยครับ เต็งจ้ำไปหลายรอบไม่ติดกำข้าว ใจหิ่นก็เลยเอาหัวแม่มือเงียบเลยทีนี้ ตามด้วยหน่อไม้ไร่นึ่งของเรานะครับ รู้สึกว่าหน่อมันจะนุ่มๆ แล้วก็กรอบๆยังไงไม่รู้ หรือว่าจะเป็นวิธีเอาเขียงเต่งของคุณพ่อ